รู้ไหมครับว่าแมสปิดปากมีความจำเป็นอย่างไร และที่คุณใส่อยู่ถูกต้องหรือเปล่า แมสปิดปากสามารถช่วยป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย และการแพร่กระจายจากตัวเราสู่ผู้อื่น แถมยังลดโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อจากการสัมผัสกับฝุ่นละออง และการแพร่กระจายเชื้อโรคทางอากาศอีกด้วย สำหรับวิธีการใช้นั้นก็ควรใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งแมสจะมีอยู่2ด้าน ก็คือด้านสีเขียว และด้านสีขาว วิธีการใส่แมสที่ถูกต้องนะครับ ก็มีดังนี้ ข้อที่ 1 ต้องเลือกขนาดแมสปิดปากให้ถูกกับช่วงวัยเสียก่อน ข้อที่ 2 ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ หรือเจลล้างมือ ข้อที่ 3 ดึงสายคล้องหูทั้งสองข้าง โดยเอาด้านสีเขียวไว้ข้างนอก และด้านสีขาวอยู่ข้างใน และข้อสุดท้าย อย่าลืมที่จะบีบลวดให้รับกับจมูกด้วยนะครับ เพียงเท่านี้เองครับ คุณก็สามารถใช้แมสปิดปากได้อย่างถูกวิธี แต่อย่าลืมนะครับ ว่าแมสปิดปากไม่ควรใช้อันเดิมเป็นเวลานานๆ เพราะจะทำให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้นะครับ
ป้องกัน รักษา เรียนรู้ ไปกับเรา Rama Channel ขับเคลื่อนสังคมไทยให้สุขภาพดี